สวัสดีพี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน มาได้กินข้าวเที่ยงนำกัน มากินข้าวเที่ยงนำกันนะพี่น้อง วันนี้วันที่ 28 เนาะ วันอังคารที่ 28 มากินข้าวเที่ยงด้วยกัน กินหยัง ว่าสิกินยำคือเก่าพี่น้อง โอ้ <laughs> ยำคุณพี่เกียรติ ร้านเดิม กินข้าวนำกันพี่น้อง ยำหยังว่าติ กินยำ วันนี้กินยำเล็บมือนางไข่แดงเค็ม <laughs> ได้กินแล้วแบบว่า ติดอกติดใจ ร้านคุณพี่เกียรติเนาะ ร้านคุณพี่เกียรติ ร้านครัวอีสานคุณพี่เกียรติอยู่ข้างร้านโดนัท ตลาดเจริญกัน พักเที่ยง เป็นเมนูยำ ไหลบัว อยู่โรงเรียน โบนัสจอมซนมากินข้าวกู เป็นตาแซ่บ อร่อยมากครับ กินข้าวด้วยกัน อร่อยมาก ไข่แดงเค็มเล็บมือนาง กรุบกรุบ มากินด้วยกันโบนัส คิดถึงนะครับ จุ๊บจุ๊บ นัว <laughs> สวัสดีเสี่ยนัท มากินข้าวนำเดียว <laughs> เป็นเมนูยำ นัว ไหลบัว ไข่แดงเค็ม กับเล็บมือนาง เข้ากัน สวัสดีครูมิ้น อุ้ย เนี่ย สวัสดีคุณแม่ แซ่บๆ ด้วยกันเด้อพี่น้อง เป็นตาแซ่บจัดๆ แซ่บอีหลีพี่น้อง บ่ได้เว้าเล่นเด้ แซ่บอีหลี <laughs> จวดเอ้ยจวด แซ่บๆ ยั่วๆ อุ๊ย <laughs> เล็บมือนาง เข้ากัน แต่ก็คงจะแบบ สำหรับคนที่มักเนาะ รสชาติมันก็จะแบบเผ็ดเปรี้ยวหวานนัว ผู้ใดบ่มักหวานอาจสิบ่ว่า อาจจะไม่อร่อยเนาะ อันนี้ส่วนตัวชอบแบบเปรี้ยวหวานจังซี้เนาะ แล้วอันนี้เพิ่งรู้ว่ามันยำแล้วมันอร่อย ไข่แดงเค็ม พอยำแล้วมันสิเป็นแบบเค็มๆ นัวๆ แหม เป็นมันๆ แหม แล้วมันแบบเปรี้ยวๆ หวานๆ ข้อยมัก เติมพลัง ตอนบ่ายประชุม กินข้าว กินข้าวเป็นเพื่อนกัน <coughs> ละมุน กินข้าวด้วยกันนะคุณแม่น้องอินทรีเด้อ ละมุน อันนี้เขาใส่ถั่วมาให้ด้วยเนาะ ใช่บักถั่วดินไหม ก็ได้ความมันความนัวเข้าไปอีก สวัสดีเพื่อนบิว สำหรับคนไหนที่แบบ อยากลดน้ำหนักเนาะพี่น้องเนาะ ใครแบบอยากลดน้ำหนักเนาะ ก็ไม่ต้องเน้นข้าวเด้อพี่น้อง ไม่ต้องเน้นแป้งเนาะ กิน เน้นโปรตีนหน่อยก็ได้ เน้นพวกโปรตีนเนาะ โปรตีนมันหยังติ โปรตีนกันเนื้อนมไข่ถั่วเนาะ อันนี้เป็นสารอาหารประเภทโปรตีน คือถ้าเราเน้นพวกแป้งนะครับ ของมันของทอดสิ มันอ้วน กินเยอะก็ไม่ได้เป็นไรเนาะ ถ้าเรากินถูกวิธีเนาะพี่น้อง กินหลายกับกินหลายกินแซ่บก็บ่แม่นเรื่องเสียหายเด้ บางคนว่า ถ้าจะลดน้ำหนักต้องกินอาหารที่ไม่อร่อย บ่แม่นเด้ กินแซ่บก็ลดได้ อยากลดน้ำหนักไม่ต้องกินข้าวสักปีหนึ่ง ให้ 7 มื้อเท่านั้นล่ะ <laughs> ให้ 7 มื้อเท่านั้นล่ะพี่น้อง รับประกันเลยเสียชีวิต <laughs> การลดที่ถูกต้องอย่าไปอดเด้อพี่น้อง ห้ามอดเนาะ ถ้าเราอดนะ ร่างกายเราจะ ระบบเราจะรวน อีก <laughs> ระบบเราจะรวนเนาะ คือระบบย่อยอาหารเราจะรวน มันสิบ่ย่อย ระบบเผาผลาญเรามันสิบ่ค่อยมีเนาะ เพราะนั้นเนี่ย ลดน้ำหนักถูกวิธี อย่าอด ห้ามอด แค่ควบคุมสิ่งที่จะเอาเข้าปาก พยายามอย่าเป็นแป้งน้ำตาล อย่าเป็นซุมแป้งซุมน้ำตาลหลาย ให้เป็นอะไรที่แบบ ก็บ่แม่นบ่กินเลยเด้ กินได้ แต่ว่าอย่ากินหลายแหม ให้เน้นโปรตีน เน้นโปรตีน เราจะผอมและไม่โทรม ถ้าเราอด ผอมพร้อม โทรมพร้อมเนาะ ไม่ดีต่อสุขภาพ อยากผอมแล้วสวย อย่าอดเด้อพี่น้องเด้อ ครูขา เดี๋ยวสิอ้วน <laughs> แล้วก็อีกอย่างหนึ่งของการลดน้ำหนักอย่าไปกังวลเรื่องตัวเลขเนาะ ตัวเลขอย่าไปกังวลให้ดูเรื่อง สรีระ สวัสดีเอออย มากินข้าวนำกัน เบิ่งเรื่องสรีระสรีระแบบไหนดูหุ่น ดูความเฟิร์มเนาะบางทีน้ำหนักอาจจะไม่ลดเด้แต่สัดส่วนเราลดลงอันนี้ถือว่าถูกวิธีเนาะ ถือว่าถูกวิธี บางคนน่ะ น้ำหนักลด แต่ว่าพุงเอวเท่าเดิม อันนี้ก็ถือว่าไม่ถูกวิธีเนาะมันเป็นการสูญเสียกล้ามเนื้อ เพราะฉะนั้นการลดก็จะไปโฟกัสตัวน้ำหนักไม่ต้องโฟกัสตัวเลขเนาะโฟกัสที่แบบรูปร่าง ประมาณนั้นพี่น้อง สวยมากค่ะที่สุด วันนี้สวยนะคะ สวยอยู่เนาะ <coughs> ใครอยากสวยอยากหน้าใสก็ ผมใช้เซรั่มตัวหนึ่งแล้วมันดีมากเลย สนใจก็สอบถามได้เด้อพี่น้อง ใส่ดีอีหลี จากหน้าเปื่อยๆก็ดีขึ้นได้ ดีอยู่เด้ ถ้าเราผิวหน้าดีแล้วก็มั่นใจขึ้นเนาะ อิหยังเฮ็ดให้เรามั่นใจเฮ็ดให้เรามีความสุขขึ้นก็ จัดโลด บ่เดือดร้อนคนอื่นจังซี่เนาะพี่น้องเนาะ ยิ้มล่ะ ก็อย่าลืมนะพี่น้องเนาะ เรารีบหาอาหารที่มีประโยชน์เข้าร่างกายเด้อเนาะช่วงที่เราหิวเนาะฟ้าวหาแนวที่มันมีประโยชน์เข้าร่างกาย รีบหาอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวมาก คันหิวหลายมันหมดสติ สติมันสิบ่มี เราก็จะหยิบทุกอย่างเข้าปากหยิบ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 เข้าปาก อาหารแป้งอาหารหวานขนมปังจังฟู้ดอะไรเนาะ หยิบเข้าปากแล้วเป็นยังไงทีนี้ น้ำหนักขึ้นก็เครียดเนาะ นอกจากน้ำหนักจะขึ้นแล้วไอ้พวกน้ำตาลเยอะๆมันทำให้เกิดการอักเสบด้วยเด้เนาะเป็นสิวแน่เนาะเป็นไข้ก็ได้เด้นะครับปาก เป็นอักเสบข้างในนี้เนาะเพราะนั้นเนี่ยอย่าปล่อยให้ตัวเองหิว รู้สึกว่าหิวหาแล้วหาสิ่งที่มีประโยชน์กินก่อนเลย หาสิ่งที่มีประโยชน์รีบเอาสิ่งที่มีประโยชน์เข้าไปอย่าให้มันหิว คันหิวแล้วมันบ่มีสติ ถ้าเป็นนิทานอีสานก็จะ บักทองฆ่าแม่เนาะ กองข้าวน้อยฆ่าแม่น่ะแหมมันหิวเด้ มันหิวแล้วมันคิดหยังบ่ออกไหมพี่น้อง มันก็ทำโมโหมามันก็ซัดเรียบเลย ขนาดแม่ตัวเองยังฆ่าได้บ่ความหิวนี่บ่ธรรมดาเด้เพราะนั้นอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวเด้อพี่น้องเด้อนะครับอย่าปล่อยให้ตัวเองหิวนะถ้าหิวแล้วมันขาดสติ ฮอดเวลากินกิน หาแนวหาที่มีประโยชน์กิน อย่าปล่อยให้หิวนะครับ อย่าปล่อยให้หิว เคล็ดลับเนาะ ตื่นเช้ามาก็หาแนวมีประโยชน์กินเลยครับ เพราะว่าถ้าคันเกิดว่าเฮาบ่กินนี่มันสิหิว หิวแล้วไปเจอของหวาน เจอของมัน เจอของทอด ยัดใส่ ยัดใส่ อันตรายต่อสุขภาพ เคล็ดลับหนึ่ง อย่าปล่อยให้เจ้าของหิว ประมาณนี้พี่น้อง มีประชุมต่อ สวัสดีพี่เจมส์ แซ่บๆ กันจ้ะ I love you.